โอเค มันได้ไหมอะไม่ได้ใช่ไหม อ่ะโอเคเอาเหมือนเดิมอย่างนี้ดีกว่า เนาะ อ่ะ อ้าวแล้วลงมาละ ลงมาแล้วเหรอ เนี่ยอะไรตรงเนี้ยอุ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 ้ยอะไรวะจิ๋วเป็นอะไร จิ๋วเป็นอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันไหนไหนอะไรกัน เป็นอะไรนี่จิ๋วสะดุ้งทำไม จิ๋วเป็นอะไร เอ้า เอ้าอย่าไปทำพี่อย่าไปทำพี่ ตัวเองอ่ะน่ะน่ะ เออเออ สวัสดีนะคะสวัสดีผู้ชมท่านแรกค่ะไม่รู้ใครเหมือนกันยังไม่ขึ้นเนาะ ขอบคุณมากเลย อ้าวอ้าว หยุมหัวกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วไม่หยุ่มพี่เพลินไม่หยุ่มพี่เพลิน สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะโอ้ยโอ้โห โอ้ย จิ๋วโอ้โห เจ็บทั้งมือเจ็บทั้งขา มันกระโดดขึ้นมา อุ้ยขอโทษนะคะเสียงร้องเมื่อกี้ดังเข้าไปนิดนึง โอ้ย จิ๋วว่าแม่เจ็บเมื่อกี้แม่โอพยายามจะถ่ายไลฟ์สดแบบแนวนอนอะแล้วมันไม่ขึ้นมันยังไงไม่รู้ขอโทษนะต้นคลิปมันจะต้นไลฟ์มันจะ โยกไปโยกมาขออภัยด้วยค่ะ เอามาคุยกันหน่อยแล้วทั้งสามท่าน พี่เพลิน พี่เพลินไปฉี่มาแล้วเมื่อกี้นี้เพราะว่าป๊าเนี่ย เรียกให้ลงไปฉี่เร็วข้างล่างฟ้าฝนคะนองอีกแล้วค่ะทุกคนมันจะตกตอนดึกๆอ่ะเมื่อวานนี้ก็น่าจะประมาณตี 3แม่โอลุกขึ้นมาปิดหน้าต่างห้องเก็บผ้า วันนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันทำท่าทางแต่หัววัน พี่เพลิน พี่เพลินอ่ะแม่อ่ะมีอะไรจะบอก รีโมทอยู่ไหน แม่ขอรีโมทได้ไหมคะ รีโมทอยู่ที่ไหนคะ เห็นไหมเอาถึงไหม หยิบถึงไหม ถึงไหม ถึงหรือเปล่า นี่รีโมทอยู่นี่หยิบไม่ถึง แล้วต้องทำยังไงไอ้จิ๋วพี่เขาจะหยิบรีโมท จิ๋ว พี่เขาจะหยิบรีโมท ยังอีกยังอีกดูมัน <laughs> หัวเขาให้ พี่เพลินเขาจะหยิบรีโมท ไหนอยู่ไหนพี่เพลินเขาจะหยิบรีโมทให้แม่ เอามาสิหยิบมาได้ไหมคะ อ่ะ ไหนเอาไปเดินโชว์ก่อนเอาไปเดินโชว์ก่อน อวดก่อนอวดก่อนอวดรีโมทก่อนอวดรีโมทก่อน โชว์หนึ่ง step โชว์หนึ่ง step <laughs> เร็ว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  เร็วเร็วเอามาแล้วมาคืนแม่เอาค่ะพี่เพลินคืนแม่ อ่ะคืนแม่ก่อนเอามาคืนแม่แล้วถุงขนมหนูอะอยู่ไหน ถุงขนมหนูอยู่ไหนคะไปเอาถุงขนมหนูมาให้แม่ เก่งอ่ะพี่เพลินเก่ง อ่ะเอามาจิ๋วไม่ต้องแย่งนะลูกนะหนูรอกินนะ อ่ะพี่เพลินให้พี่เพลินเขาเดินอวดก่อนพี่เพลินน่า ถ้าจิ๋วแย่งเนี่ยมันไหนอะไหนถุงขนมอะไม่ถึงแม่อะ <coughs> เอามา <coughs> อ่ะไปนั่งรอไปนั่งรอ แล้วแจกขนมน้องๆก่อนแล้วก็แม่โอ๋ก็จะไปแล้วนะคะขอแบบ ไลฟ์สดเพื่อที่จะรักษา ฟีเจอร์ไลฟ์สดไว้ <laughs> เขาให้ไลฟ์3 ครั้งภายในวันที่25เมื่อวานมันวันที่20ใช่ป่ะพอไลฟ์ไปครั้งหนึ่งมันก็บอกว่าภายในวันที่25กันยานี้ไม่งั้นมันจะปลดไม่รู้แม่โอ๋เข้าใจถูกไหมนะใครมีช่องเหมือนกันได้รับคำเตือนนี้ก็ฝากอธิบายให้แม่โอ๋ฟังหน่อยว่าเข้าใจถูกไหมที่ว่าให้ทำแบบนี้เขาจะไม่งั้นเขาจะปลด live stream ออก พี่เพิ่มมาทางนี้ดีกว่าค่ะแม่ชนประตู นี่นั่งตรงนี้นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งแล้วคอยนะไม่ต้องลุกล้ำนะ ไม่ต้องลุกล้ำนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะทุกคนนะที่เข้ามาดูนะคะก็ไลฟ์สั้นๆไว้เนาะ อ่ะพี่เพลิน แม่โอ๋ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พูดมากแล้วมันเจ็บคอค่ะเหมือนจะเป็นไข้อีก เดี๋ยวก่อนนะจิ๋วแม่หยิบไม่ได้อ่ะพี่จิ๋ว โอเคพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อนขอบคุณที่ยังติดตามรับชมช่องเราอยู่นะคะถึงไม่มีอะไรคอนเทนต์อะไรใหม่ๆทุกคนก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบพระคุณมากๆเลยเอาคันเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องฟอกแชมพูแก้คันคุณจิ๋ว คุณจิ๋ว คุณจิ๋วว่าชอบกินน้ำแล้วปากเปียกมันก็จะมีแผลตรงเนี้ยคันๆ ไปทำอะไรตรงนั้นอีก อย่าเอาปูหลอกนะ อย่าไปยุ่งกับทั้งโดเรมอนและปู เข้าใจป่ะ โอเคนะแม่โหขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะใครเข้ามาทีหลังก็ สวัสดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะทุกคนนะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ